สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคมาฝากครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเลยครับต้องการเทคนิคนี้ อันนี้ก็คือมีดกาตาครับ สปริงมันหักไปครับเหมือนกับว่าเราจะมาแปลงสปริงใส่ ที่มันหักไปเอามาทดแทนกันนะครับ คือสูตรนี้ จะลงตัวที่สุดแล้วครับ ที่ผมทำมามันจะไม่ล้าด้วย แรงส่งนี่ขนาดว่าผมยังไม่ได้คัด เนี่ย หลายๆคนครับต้องการมัน จัดไปครับผมบายช่างหนึ่งชุมพรเนินสี่เก้าหนึ่งครับ อ่าดูชัดๆครับ ผมเชื่อครับว่าหลายๆคนต้องการมันครับสูตรนี้ ก็คือสปริงมันหักไปครับมีดกาตาถ้าสปริงหักแปลงยังไง แต่ว่ามีดกาตานี่ มาจากโรงงานหักทุกทุกเล่มครับ ถ้าเอาไปใช้งานนะ นะครับ ถ้าไม่เข้าใจรายละเอียดตรงไหนก็ทักมาถามผมได้ครับ ผมยินดี ให้คำปรึกษาครับ อยากเห็นคุณภาพครับ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับมีช่างหนึ่ง ช่างหนึ่งชุมพรเนินสี่เก้าหนึ่งครับ มีดวันออลลี่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม สวัสดีครับ